เสียงเท้าเหยียบย่ำดินไปในความมืด ท่ามกลางหมู่บ้านอันไม่มีผู้คน หมอผีนางกลับพาร่างอันโซซัดโซเซ กระเสือกกระสนตะเกียกตะกาย จับเกาะรั้วไม้อันล้อมรอบพอเป็นพิธี จนมาถึงเรือนตระกูลโทมัส ที่ซึ่งตอนนี้ มีเหล่าหมอผีบางส่วน กำลังนั่งจับเจ้าดื่มกินอาหาร สวาปามคล้ายกับสัมภเวสี หมอผีนางกลับ ที่มองรอดรั้วเข้าไปภายในได้เห็น ถึงกับส่ายหัว ในความอนาถของผู้ที่มีชื่อเรียกว่าหมอผี กระทั่งเข้ามาภายใน อาณาเขตเรือนตระกูลโทมัส พวกหมอผีที่เห็นต่างมองเป็นสายตาเดียวกัน ก่อนจะมีบางคนลุกขึ้น เดินตรงมาที่หมอผีหนังกลับ พวกมันเห็นสภาพหมอผีหนังกลับ ต่างพากันหัวเราะเยาะเย้ย กล่าวถามเหตุใด จึงมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ ทางหมอผีหนังกลับ สวนบอกให้หลบทาง ในขณะที่ยังพูดคุยกันดีๆ แต่ทว่าพวกหมอผีที่เข้ามาถากถาง หัวเราะจนตัวงอ ก่อนจะมีหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น อยู่ในสภาพนี้ยังปากดีปากกล้า คิดว่าตนมีวิชา สามารถกว่าผู้อื่นหรืออย่างไร อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ที่ได้เรือนหลังใหญ่นั่น เพราะสัง พูดยังไม่ทันจบ หมอผีนั้นกลับก็คว้ามือของหมอผีผู้พูด ปากร่ายคาถาปาเสียงกระซิบ ไม่ถึงอึดใจ อักขระภายในตัวของหมอผีผู้พูด ก็แล่นจากร่างต้น เข้าสู่ร่างของหมอผีนั้นกลับ หมอผีคนอื่นๆในหมู่ ตกใจผงะ ปากด่าทอ นี่มึงกล้าดูดวิชาผู้อื่น ต่อหน้าหมอผีคนอื่นๆเชียวหรือ สิ้นคำ ชายผู้ด่าชักมีดหมอ แทงเข้าใส่ร่างหมอผีนั้นกลับ แต่ทว่ากลับแทงไม่เข้า ทำให้หมอผีนั้นกลับ ใช้มือที่เหลืออีกข้าง จับบีบคอดูดวิชาอาคม เหมือนกับที่กำลังทำ ร่างกายของหมอผีทั้งสองค่อยๆแห้ง ตาเหลือก ริมฝีปากฉีกออก จนเห็นเหงือกและฟัน ก่อนหมอผีนั้นกลับ จะปล่อยร่างของเหยื่อทั้งสอง ลงไปนอนกองกับพื้น ให้มันได้ชักดิ้นชักงอ ในลมหายใจสุดท้าย เป็นให้พวกหมอผีคนอื่นๆ เอะอะโวยวาย และเตรียมเข้าโจมตีหมอผีนั้นกลับเพียงคนเดียว แต่หมอผีนั้นกลับหากลัวไม่ เขากลับถลกผ้าคลุมกายออก เผยให้เห็นร่าง อันมีอักขระแผลเป็นเต็มกาย ก่อนพูดขึ้น หากใครพร้อมที่จะตาย ก่อนจะได้ปราบผี ก็ด่าหน้ากันเข้ามา กูจะดูดวิชาให้หมด หมอผีหนังกลับกล่าว ด้วยท่าทางขึงขัง สภาพผิดไปจากก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง พวกหมอผีหลังได้ยินคำตะโกนก้อง ก็ต่างเก้ๆกังๆลังเล ไม่กล้าที่จะพุ่งเข้าใส่ เป็นจังหวะเดียวกันที่เจ้าตระกูลโทมัส ลงมาจากเรือนพอดีเขาตะโกนถาม เหตุใดมีเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ทำให้พวกหมอผีที่มาขอข้าวขอน้ำเจ้าตระกูลรีบฟ้องในทันที หลังเจ้าตระกูลได้รู้เหตุการณ์เขาเดินตรงมาที่หมอผีนางกลับ ด้วยท่าทางมั่นอกมั่นใจ ทำให้หมอผีนางกลับพูดขึ้น มีเพียงแค่เองที่กล้ายืนต่อหน้าข้าเจ้าตระกูลโทมัสยิ้มถามเหตุผลกับหมอผีนางกลับ เหตุใดจึงทำเช่นนี้ หมอผีนางกลับบอกเหตุผลทันทีเพื่อฟื้นฟูกำลัง จากที่โดนไอ้พญานรสิงห์เล่นงาน หมอผีนางกลับกล่าวพร้อมกับเอามือลูบบริเวณแผลที่เกิดจากพญานรสิงห์ ซึ่งในตอนนี้มันกลายเป็นแผลเป็นผนวกกับดวงตาที่บอดสนิท เจ้าตระกูลโทมัสคิ้วขมวด บอกกับหมอผีนางกลับดูจากฝีมืออันฉกาจของท่าน พญานรสิงห์ มันก็ไม่ได้เป็นผู้มีอาคมมีวิชาจะเล่นงานได้อย่างไร หมอผีนางกลับทำหน้ายับขมูขีคิ้วยับย่นปากกัดฟันตอบกลับว่าเอ็งจะรู้ได้อย่างไร รู้จักมักจีถึงเพียงนั้นเชียวหรือ เจ้าตระกูลโทมัสพยักหน้าบอกรู้จักพญานรสิงห์พอควร มันผู้นั้นเกลียดคุณไสยมนต์ดำหรือเวทมนต์แม้แต่อาคมของพระจนเข้าไส้ไม่มีทางที่มันจะเล่นงานใครได้ นอกจากพวกไม่มีอาคม ทำให้หมอผีนางกลับสวนกลับว่า เป็นไปไม่ได้ มันผู้นั้นต้องมีอะไรสักอย่าง ถึงเห็นผีจิตผูกของข้าได้ อีกทั้งเล่นงานได้ด้วย มันต้องมีเหตุการณ์แปลกๆที่ท่านเจ้าตระกูลเห็นแต่ดันมองข้าม คำพูดของหมอผีนางกลับ ทำให้เจ้าตระกูลนึกย้อน หากคิดดีๆมันจริงอย่างที่หมอผีนางกลับว่าจึงยอมเล่าให้ฟังเท่าที่คิดได้ หลายครั้งที่เจ้าตระกูลเคยคิดจะลอบสังหารพญานรสิงห์ด้วยกระสุนคดของตน แต่การจะใช้กระสุนคด จำเป็นต้องเห็นตัวเป้าหมายในขณะร่ายคาถาแต่ทุกครั้งหลังร่ายคาถาจบ พญานรสิงห์มันก็มักจะรอดพ้นสายตาหรือหายไปเสียก่อน ถ้าให้แปลกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาก็เรื่องมันเกิดขึ้นได้ไม่นาน มีชายหนุ่มคนหนึ่งใช้มีดฟันเขาเต็มร่างแต่มันผู้นั้นกลับไม่เป็นอะไร อีกทั้งยังอ้างว่าแค่ถากถาก ทั้งที่ตนนั้นยืนอยู่ตรงนั้น เห็นว่าโดนเต็มๆและได้ถามกับทหารรับใช้กับคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน หมอผีนางกลับกระสวนขึ้นมาทันที พญาผู้นั้นมันต้องมีวิชา มีของดีอะไรสักอย่าง แต่เลือกที่จะปกปิดซ่อนเร้น ด้วยเหตุผลอะไรสัก พูดยังไม่ทันจบ จู่ๆหมอผีนั้นกลับ หันควับกลับหลัง เหลือบไปมอง เขาจ้องเขม็งด้วยท่าทางที่นิ่งเฉย เช่นเดียวกับเจ้าตระกูลโทมัสที่ยืนมองเช่นเดียวกับหมอผีหนังกลับ เหตุว่ามีร่างใหญ่น่ากลัว ยืนอยู่ตรงหน้าเรือน มันคือพระยาพรายน้ำที่มาเก็บร่างพรรคพวกของมันในก่อนหน้า เจ้าตระกูลจะขึ้นไปบนเรือน เพื่อเอากระสุนคด ทว่าหมอผีหนังกลับ จับมือของเจ้าตระกูลเอาไว้ บอกให้อยู่นิ่งๆ พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน เจ้าตระกูลทำตาม อย่างที่หมอผีหนังกลับว่า เว้นเสียแต่หมอผีคนอื่นๆกำลังฮึกเหิมได้ที่ เนื่องจากน้ำเมาที่ได้ดื่มไปเมื่อค่ำผนวกกับผีพรายตนนี้ มันยืนอยู่บนพื้นดิน อันมีหมอผีกว่าหลายชีวิตร่วมเผชิญหน้า เหล่าหมอผีต่างเฮโลเข้าใส่ศาสตร์วิชาอาคมคาถา หรือใช้กุมารลูกกรอก แต่ทว่ากลับไม่ระคายผิวของมัน พวกลูกกรอกกุมารที่ส่งไป โดนฉีกถึง ต้นร่างตุ๊กตาดินเผา แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆคามือ ส่วนไอคนที่เข้าปะทะ ร่างก็ถูกฉีกเช่นเดียวกับกุมาร ต่างกันตรงที่เครื่องในโลหิต ฉาบฉานอยู่เต็มพื้นดิน จนกลายเป็นแอ่งย่อมๆพญาพรายน้ำค่อยๆเดินตรงมาที่เรือนตระกูลโทมัส มันหยุดยืนแงนมองไปบนเรือน ทั้งที่หมอผีหนังกลับ และเจ้าตระกูลยืนอยู่ใกล้ๆ เพียงแค่เอื้อมมือสัมผัส ใจของทั้งสองเต้นตึกตัก จู่ๆพญาพรายน้ำ มันก็หันหลังเดินกลับไปยังที่ที่จากมา ซึ่งก่อนที่มันจะหายไปในพุ่มไม้ มันแหงนหน้ามองท้องนภา ไม่นานนัก ฝนก็ตกชำระล้างโลหิต พร้อมๆกับร่างที่หายไปของมัน หมอผีหนังกลับมือกำอก หันมองหน้าเจ้าตระกูลโทมัส ที่มีอาการผวาไม่แพ้กัน ก่อนมองหมอผีหนังกลับ ถามกับเจ้าตระกูลโทมัส ปีศาจตนนั้นคือสิ่งเดียวที่เจ้าเหนือหัวต้องการให้จัดการหรือ เจ้าตระกูลพยักหน้างึกๆทำให้หมอผีหนังกลับตอบปฏิเสธทันควัน บอกสิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันเลวร้ายยิ่งกว่าภูตผีใดๆอาคมของมันกล้าแกร่งถึงขนาดควบคุมฝนฟ้าได้ ต่อให้มีกี่ชีวิตก็ไม่พอทางที่ดีหนีออกจากหมู่บ้านนี้ดีกว่า เจ้าตระกูลรีบปฏิเสธ หากออกจากหมู่บ้านนี้ตระกูลของตนเท่ากับล่มสลาย เงินทองมากมายอันอยู่ที่นี่ก็จบสิ้นกันพอดี หมอผีนางกลับสวน เงินทองมีค่ามากกว่าชีวิตหรือ เจ้าตระกูลที่โดนสวน มีท่าทีกระอักกระอ่วนถามกับหมอผีนางกลับ ไม่มีวิธีจัดการมันได้เลยหรือ หมอผีนางกลับคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ รู้ตำนานเกี่ยวกับวิชาทั้งสามหรือไม่ เจ้าตระกูลทำใบหน้างุนงง ก่อนหมอผีนางกลับพูดต่อ วิชาทั้งสามในหมู่บ้านแห่งนี้ สิ่งที่ข้าต้องการ และเป็นเป้าหมายที่แท้จริง กำบังกายา วิชาอันทำให้กายล่องหน ปานเป็นอากาศ กายาเหล็ก วิชาที่ทำให้ทั้งร่าง เปรียบเสมือนเหล็กไหล และวิชาสุดท้าย เสริมแกร่ง แปรเปลี่ยนอาวุธ ให้เป็นดั่งเหล็กกล้า เข้มขลังด้วยวิชาอาคม ตั้งแต่ข้ามาที่นี่ ก็ไม่เห็นแม้แต่แวว มันคงจะเป็นเพียงแค่คำลือ เจ้าตระกูลโทมัสก็รีบตอบ วิชาพวกนั้นมีอยู่จริง และหนึ่งในวิชาทั้งสามเป็นของตระกูลตน กำบังกายา หมอผีนั้นกลับได้ยินก็ตาลุกวาว รีบบอกให้เจ้าตระกูลโทมัสนำวิชาที่ว่ามาให้ ทางเจ้าตระกูลบอก หากจะให้มอบ วิชาในตำนานที่ว่า ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน หมอผีนั้นกลับรีบรับข้อเสนอ ด้วยที่อยากได้วิชาจนตัวสั่น โดยหารู้ไม่ว่า โดนเจ้าตระกูลหลอกใช้ และข้อแลกเปลี่ยนที่เจ้าตระกูลต้องการ คือสังหารพญานรสิงห์ ทำให้หมอผีหัวเราะเสียงดังท่ามกลางสายฝน ปากถามคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไร กลับเป็นเรื่องที่ขอแสนง่ายดายพูดจบ หมอผีนั้นกลับก็เหลือบมองศพทั้งสองที่เป็นฝีมือของตน โดยที่ไม่ได้พูดอะไร เป็นจังหวะเดียวกัน เจ้าตระกูลโทมัส จับไหล่ของหมอผีนั้นกลับ ไม่ต้องกังวลใจอันใด พวกเขาสละชีพเพื่อหมู่บ้าน เขาได้ทำเพื่อผู้คนแล้ว ถึงกระนั้นคงต้องรอตะวันขึ้น เหตุทหารรับใช้ของตน ต้องมนต์สะกดหลับไหล ของไอ้ปีศาจตัวเมื่อครู่ หมอผีนั้นกลับไม่พูดจา ยกมือขึ้นมาพนมเสียงดังป้าบ ก่อนจะปล่อยมือ และเดินหันหลังกลับเรือนที่พัก ทิ้งท้ายคำพูด ให้เจ้าตระกูลโทมัสจัดการศพได้เลย สิ้นคำไม่ถึงอึดใจ พวกทหารที่คาดว่าโดนมนต์สะกด ต่างกรูมาหาเจ้าตระกูล ด้วยท่าทางมึนงง ทำให้เจ้าตระกูลแสยะยิ้ม บอกให้เหล่าทหารของตน จัดการทุกศพให้เรียบร้อย ก่อนชาวบ้านจะตื่นมาพบ เช้าวันใหม่มาถึง ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ มีชายผมเปียหน้าคุ้นคนเดิม เดินเข้ามาภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหันมองเป็นสายตาเดียวกัน ก่อนชายผมเปียจะถามถึงหลวงพ่อ และลูกศิษย์ของท่าน ชาวบ้านต่างส่ายหน้าส่ายหัว บอกไม่เห็นหน้าทั้งหลวงพ่อและลูกศิษย์มานานแล้ว จนมีคนหนึ่งในหมู่พวกชาวบ้าน แย้งให้ไปถามพญานรสิงห์ ได้ข่าวว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อ น่าจะพำนักพักพิงกับพญานรสิงห์ ชายผมเปียไม่รอช้า เดินทางต่อในทันที ทว่าก่อนจะจาก พวกชาวบ้านก็ถาม ไม่เปิดร้านค้ายาสมุนไพรแล้วหรือ ชายชาวจีนผมเปียหันมายิ้ม บอกตอนนี้เปิดร้านไป คงจะไม่มีใครซื้อ เขากล่าวจบ ออกเดินทางต่อ กระทั่งมาถึงเรือนพญานรสิงห์ที่ซึ่งตอนนี้การป้องกันหนาแน่น เหล่าทหารคนรับใช้ก็ต่างยืนตามจุด ไม่มีที่เว้นว่าง ราวกับเป็นกล้องวงจรปิด ทันทีที่เห็นชายชาวจีนมาถึงหน้าเรือน เหล่าทหารที่ถือดาบครบมือกรูกันเข้าไปหา ถามกับชายชาวจีนถึงเหตุที่มาอย่างที่แห่งนี้ ชายชาวจีนตอบทันที ตนต้องการพบพญานรสิงห์แต่ว่าพวกทหารก็ไม่ยอมแม้พวกทหารจะรู้จักมักจีชายชาวจีนก็ตาม จนเกิดเสียงการโต้เถียง เป็นให้พญานรสิงห์ลงมาจากเรือน เห็นชายชาวจีนจึงรีบเข้ามาทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ ก่อนชายชาวจีนตัดบท บอกมีเรื่องต้องหารือเป็นการส่วนตัว ทำให้พญานรสิงห์ นำชายชาวจีนขึ้นมาบนเรือน ระหว่างทางก็ได้บอกถึงเหตุการณ์ความเข้มงวดที่มันแปลกกว่าปกติ ให้กับชายชาวจีนได้ฟัง จนกระทั่งมาถึงข้างบน ชายชาวจีนถามเป็นอันดับแรก มีใครอื่นอีกหรือไม่ พญานรสิงห์ส่ายหน้าหลังกวาดตาไปรอบๆก่อนถามต่อว่าเหตุใดชายชาวจีนจึงกลับมายังหมู่บ้านอีกได้ข่าวว่าพวกคนจีนอพยพไปหมดแล้ว ชายชาวจีนตอบทันทีนี่คือเรื่องที่จะบอก บรรพบุรุษได้เข้าฝัน บอกให้เดินทางกลับมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านปิดผนึกประตูนรก พญานรสิงห์รีบปฏิเสธทันที บอกเรื่องประตูนรกอะไรนั่นมันไม่เป็นความจริงเพียงแค่ตอนนี้มีชาวบ้านหายตัวบ่อยครั้งและคิดว่าน่าจะเกิดจากผีสาง จึงมีหมอผีมารวมตัว ชายชาวจีนสวนนี่ถือว่าเป็นคนรู้จักกันมานาน พญานรสิงห์รู้ดีว่าที่นี่กำลังเกิดอะไรขึ้น เลิกหลอกตัวเองเสียที ยอมรับมันเถิด แม้เหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนั้นจะฆ่าชีวิตครอบครัวของพญานรสิงห์ จนทำให้พญาปฏิเสธการมีอยู่ของวิชาอาคมและสิ่งเหนือธรรมชาติชายพญากระอึกกระอักมองจ้องชายชาวจีนก่อนถามกลับ ไปรู้อะไรมา ชายชาวจีนตอบทันทีหมายถึงต้นตระกูลของพญา มัคคินใช่หรือไม่ หลังได้ยินชื่อมัคคินพญานรสิงห์ก็สั่งให้ชายชาวจีนหุบปาก แต่ชายชาวจีนตอบกลับทันที ไม่ว่าจะอยากฟังหรือไม่อยากฟัง ท่านก็ต้องเชื่อในสายเลือดที่ใกล้ชิดกับท่านเลิศแม้จะเป็นบุตรจากสายเลือดบ่าว แต่บิดาของท่านก็คือหนึ่งในสี่ผู้มีอาคมกล้าแกร่ง ชายพญานั้นตะโกนลั่นหุบปากหุบปาก หากยังไม่หุบปากตนนั้นจะสังหารเสีย ชายชาวจีนลุกขึ้น ก่อนจะจากก็พูดทิ้งท้าย การที่จะปิดผนึกประตูนรกได้หรือดงใส่ตรงนั้นได้ ต้องใช้สายเลือดทั้งสามดังบรรพบุรุษธรรม อากวย ทะเลิศ และโทมัส ทั้งสามสายเลือดจำเป็นต้องร่วมมือเพื่อยุติในครั้งนี้ ไม่เช่นนั้น ไม่ว่าใครจะต้องตาย ไม่เกินคืนเดือนดับ ที่มาถึงในอีกไม่ช้า7 คืนนี้ ตนจะรออยู่ที่เดิม หากต้อง พูดยังไม่ทันจบ พญานรสิงห์ก็ไล่ชายชาวจีน ให้ไสหัวออกไปจากเรือนของตน เอาล่ะครับ หมอผีนังกลับจะทำอะไรกับพญานรสิงห์ และสิ่งที่ชายชาวจีนบอกคืออะไร โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าผจญภัย หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่